สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
ไอ้เฮียนี้ใครอ่ะ
ต้องใช้ตำรวจกี่คนอ่ะ
ไอ้เฮียนี้ใครอ่ะ
ตำรวจถึงแล้วเจ็ดคนถึงแล้ว
ไม่ไอ้นี่ใครอ่ะ
พี่กินเอซับครับลุง
เข้ามา
ผมมีอะไรของมึงวะเนี่ยไอ้สัตว์
หนึ่งสองหนึ่งกอดแดงสิบตัว
ลูลี
แล้วก็ที่ชูม่วงสามเลขหนึ่งสองหนึ่ง
ทำผมเฮียอะไรของมึงเนี่ยผมยาวเชียวไปตัดเผ้าตัดผมบ้างไป ผมยาวเกิน
เอาอะไรให้มันนะ
กอดแดงสิบครับกอดแดงสิบ
มาติน
ไปพี่
ลักเกอร์ไปปะเนี่ย
เลขสองกับเลข
แล้วก็ชูม่วงสาม
กู subscribe นะครับ
สวัสดีครับ
เลขสองกับเลขหนึ่งคืออย่าง มึงไม่ไปมึงเอ้ยให้ผมทำอะไรเมืองผมไม่เสร็จก่อนสิยังทำไม่เสร็จเลยคนก็เพิ่งเข้ามาแปดคนยังไม่ได้วงไม่ได้วอร์มไม่ได้อะไรเลย
อันยองนะ
ธุระผมยังไม่เสร็จเลยเนี่ยดูดิ จะรีบไปไหนไปอยู่แล้วเดี๋ยวจะไปให้ดูไปไหนสตาร์ทาวใช่ไหม ไปเดี๋ยวไปให้พอใจยัง เดี๋ยวจะไปให้ ถามทุกวันอ่ะกูตอบให้มึงไปอ่ะเดี๋ยวกูไปให้ ไป
ใช่ไม่เสียแต่ว่าเราจูนหรือยังอ่ะ
จูนแล้วครับ
จูนแล้วก็จูนรีจูนฟรีไม่เสียตังค์แล้ว
ไอ้ที่เขาบอกว่าเสียล้านห้านี่ไม่เสีย
เขาคืนแล้วเขาคืนแล้วคนที่เสียไปเขาคืนเงินหมดแล้ว ตอนแรกคืนแล้ว
ไม่ได้ไว้กันไปแต่พรุ่งนี้
อันนี้กล่องจูนเขาให้ฟรีด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่มันต้องจูนหน้านายกนะ
สวัสดีครับ
อ๋อโอเค
เออ
บอกแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ครับผมครับ
พอมีดราม่าเองอยู่กับลุงด้วยด้วยจะได้ <laughs> ไม่มีหรอกไม่มีดราม่าหรอกมันจบไปแล้วครับ
หลายคนเลย
เออ
เก็บได้
มีดราม่าก็ไปหาตอตติอ่ะตอตติเคลียร์ให้
จูนหลุดนะครับนี่
ให้ตอตติเคลียร์ให้อ่ะ บอกตอตเคลียร์ให้หน่อยนะ
ลุงสวัสดีครับ
เออใครวะเนี่ยวิเทศเหรอ
ครับ
โอเค
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ฝ่ายครูบาจำหน้าอยู่
ไม่รู้เหมือนกันต้องทำยังไงอ่ะ
กินไปแนะนำตัวกับลุงสิ ลุงจำหน้า
ลุงสวัสดีครับ
เออกูจำแล้วไอ้หัวหัวเบิร์ดไอ้ตีเนี่ยจำได้
จีนสวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะ
จีนครับ
จีน
จีนครับใช่ครับ
กรีนสีเขียว
ใช่ครับ
โอเคโอเค
ง่ายเลยจำง่ายเลย
เคลียร์อะไรลุงเรื่องของเขาอยากเอาไว้รอด <laughs> ก็เหี้ยละ
มันอืดเลยอ่ะ
ร้านไม่
ได้ไปไหน
ผมจะไปรอร้านแล้วนะที่รีลอดรอตอนนี้
ไปลอยร้านเอา
เออไปลอยร้านผมมีที่งัดสามอันพอดีด้วย
เธอไป ขอให้เธอเธอคน
พี่จะไปร้านไหนอ่ะ
พี่จะไปร้านแดงแล้ว เจ เค มันเริ่มสามสิบอ่ะ
ใช่หรอเฮ้ยไอ้เหี้ยกีนมันมีหมูเหรอ
ใช่ครับลุง
มึงมีเบอร์มันป่ะ
ผมไม่ไม่มีครับไม่มี
มันเข้าวอป่ะ
เดี๋ยวผมถามในวอลให้ลุงลองถาม
เฮ้ยไอ้กินอยู่ป่ะ อ๋อเหรอไอ้กิน มันอยู่ป่ะวะ
ไม่น่าจะเข้าครับลุง
มึงบอกมันเข้าวอดิมันมี dark chat อะไรยัง อีสปอร์ตเราต้องพูดคุยกับไอ้เซิร์กอะอีสปอร์ตผมไม่รู้ครับ ไอ้เซิร์กนู่นต้องถามไอ้เซิร์กนู่น ผมไม่รู้
บอกให้แล้วครับลุงรอแป๊บนึงครับ
สวัสดีครับ
ลุงสวัสดีครับ
เออ
มาตินมาตินมีเบอร์กินปะ
พี่กินเหรอมีแต่เบอร์เบอร์พี่วินเทจ
มึงโดนถามวินเทจดิไอ้กินขายหมูเปล่า อยาก warm ทีมว่ะ
พี่กินครับพี่กินเข้าวอลหรือยัง กิน โหลโหลไม่อยู่อะลุง ไม่ดีดักแชทแน่เลย
เออเดี๋ยวรอก่อนก็ได้ สามทุ่มครึ่งป่ะ airdrop อ่ะ
ใช่ครับ
สามทุ่มครึ่งครับ
เออเดี๋ยว airdrop ก็มาเดี๋ยวไปคุยกันในนั้นก็ได้ ขาดใครวันนี้เป๊ปเช็คชื่อดิ
เจอปันหลีป่าวะ
เฮ้ยฮัลโหลขอมือดีคนนึงเลย
รีไปแล้วรีไปแล้ว
ทำอะไร
รีไปแล้ว
ก็หลอ
จะไปลอยงานร้าน
ไม่มันรอ airdrop ไง
ก็ก็รู้แล้วว่ารอไอ้ดับ
warm หน่อยดิไอ้เกียฮกซุนอยู่ปะ warm ก่อนไอ้พวกไอ้ลิกหน่อยดิไอ้สัตว์
ที่อะไรแต่ก็ตายก็นอน
เออมันไม่ทัน
ของซูนมีแผลอยู่ครับอยากกระทืบจริงครับลุง
มีอะไรวะ
โอ้ลุงเมื่อกี้ก็ไปใส่กันนัวเลยในวอลบ้าน
อยู่ครับฮกซุน
มีเรื่องไหมล่ะ
ใน airdrop
จริง
ใช่กูไปคุยกับพี่โนแล้วพี่เดียวมันไม่ให้เล่น
อะไรวะไหนไหน
ก็มันพูดที่ผมเล่าไงพี่ที่บอกว่ากลัวจังเลยก็ก็กลัว
อ๋อ ให้ดีซีปรับไปดิบัฟใน airdrop อ่ะ
ไปแล้วเขาปรับไปแล้วไม่รู้เขาปรับยังแต่บอกเขาไปแล้วพี่โนบอกปรับ
ลุงรถประมูลมันจะมีเจ็ดหกห้ามาไหมครับ
เจ็ดหกห้าเหรอ ไม่รู้อ่ะ จะรู้ไหมล่ะ เจ็ดสองศูนย์มาก็แจ่มแล้วไอ้เหี้ย เจ็ดหกห้ามานี่เฟี้ยวเลยนะอยากได้อยู่พอดี
เอาลุงก็เจ็ดสองศูนย์ไง
ไม่ได้ได้เจ็ดหกห้ามาเดี๋ยวไปขายเจ็ดสองศูนย์แล้วไปซื้อเจ็ดหกห้าเลย เท่าไหร่เองสี่สิบล้าน กูก็ไม่ต้องซื้อดัมโบไงก็เอาเงินไปโปะ ขายสักยี่สิบหกล้านยี่สิบเจ็ดล้าน
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปรับผมเข้ากรุงเทพพอดี
แล้วก็โปะไปยี่สิบล้าน แล้วก็น่าจะได้แล้วมั้ง
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปรับผมพาไปดู
ต้มจืดเข้าโทรศัพท์
คันพี่เบียร์ไปหยกครับลุง
แอปธนาคาร
คันพี่เบียร์
โอเคเดี๋ยวนี้ผมไปรับแล้วกัน
คันพี่เบียร์ขายเท่าไหร่
มีดิ
ขายสี่สิบหกครับ
สี่สิบหกเหรอขอสี่สิบได้ไหมล่ะ
เนี่ยเขาจอดอยู่ที่โชว์รูมอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปรับแล้วกันแล้วลุงก็ขับกลับเลยจ่ายสดไปเลย
ไอ เอ็ม ดี บี ดอท คอม อะไรมีขึ้นปะลองดูดิ มันเป็นสีฟ้าๆตรงนี้เนี่ยตรงเงินนะมี
ธนาคาร
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ของผมมีว่ะ
ตอนแรกของพี่ก็ขึ้น
image file
สงสัยไม่ได้อัพ
ลุงเรือมเรื่องหนึ่งในเฮดเซ็ตเหรอเรื่องอะไรวะ เรื่องอะไรวะลืมมาเลย
ที่สีฟ้า
อะไรนะ
ลุงไม่อยากเล่นเฟอร์บ้างเหรอ
โอ้ไม่เอาไม่ชอบ ไม่ชอบรถคนรวยไม่เอาอะ
ลาฟงลาเฟอร์อะไรเงี้ยบอกลุงนะ
ไม่เอา
รถคนรวย
รถคนรวย ไม่ชอบ ดูรวยเกินไม่เอา
เฟอร์นิเจอร์
เออ
เดี๋ยวไปซื้อตู้กัน
เจออะไร
โอ้ หลักเลย
ไม่มีปัญญาซื้อด้วยเฟอร์แพงเกิน กูอยากได้สามห้านี่แหละอยากกลับไปสามห้าเฮียพูดตรงๆเลยนะเว้ย ยังไงก็สามห้า in the best อะ
อ่าสิบไปเลยพี่
อาสิบควยเหอะ
ต้องหนึ่งเดียวในไทยแล้ว
ถ้ากูจะซื้ออีกคันหนึ่งจริงๆนะตอนนี้ก็สามห้าแหละคงหนีไม่พ้นอะยังไงก็ต้องสามห้า จากใจคนเคยขับ แมคลาเรนมาแล้วยังไงก็ต้องวนกลับไปสามห้าว่ะ
ไป airdrop กันดีกว่า
มึงอย่าขายนะสามห้ากูยังเสียดายเลย
เขาเพิ่งไปทำสีมาใหม่นี่พี่เลยอ่ะ สามห้าใช่ไหม
ไม่ขายสามสี่มันต้องคู่กับสามห้าอยู่แล้ว สามสี่สามสี่ต้องคู่สามห้าตอนนี้ลูกนอนอยู่โรงพยาบาลครับ
สีสว่างเลย
อ่ะจีนน่ะจีนน่ะลุง
เดี๋ยววะ
นี่นี่นี่
เฮ้ยกินขายหมูเปล่า
ผมผมไม่มีหมูครับ
มีเห็นใส่อยู่ไม่ใช่หรอ
ใส่อยู่
เฉยเลย
ไม่ผมใส่ซาลาเมนเดอร์ครับ
ไอ้กินเอาดีๆขายเปล่า
ที่มันที่มันเหมือนตัวเฮียใช่ไหม
เอาเดี๋ยวผมเออมันมันเป็นของพี่ผมครับ
อ๋อโอเคเออมันก็บอกสิมันไม่ขายจะได้ไม่ซื้อ หายากจริงๆนะไอ้เหี้ย
มีการเปลี่ยนด้วยนะ
ไอ้สัตว์ก็กวนตีน เดิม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  ใช่ อ๋อเรื่องไอ้นี่ไงจักรพรรดิไงหกศูนย์จำได้แล้ว แต่มันไม่มีจักรพรรดิแล้วไงแต่เขาไปตีมัน
ใช่ป่ะไทย
ทีมาเอ้ยเก่งเดี๋ยวเอาตังค์ให้นะเรา
มันเกิดก่อนแต่มันไม่เกิด
ปลุกเสกก็ปลุกเสกก็
นี่ได้แล้วอุ้ยมีคนได้แล้วดิอุ้ยได้เต็มเลย
เดิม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 อะไรไม่เกิด
ได้ก่อนแล้วนี่ใช่ไหม
ลุงครับสามสองกับสามสามแตกต่างกันเยอะไหมก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะ นิดหน่อย ไม่เยอะหรอก สามสี่อ่ะแตกต่างเยอะอยู่ ยังไงสามสี่ก็ the best แล้วครับ สามสองสามสามผมมองผ่านเลย เราเกิดไม่ทัน
เริ่มยี่สิบนะหลุมร้านอะ
เราไม่ทัน เฮ้ยขอยากันหน่อยเดี๋ยว
กูไปเช็คมา
แปดศูนย์
ร้าน เจ เค สามสิบโคอีเพิ่งตีกับ บี บี ซี เสร็จ
อาสามสี่ อาสามสี่จะบอกอย่างนี้ อาสามสี่อ่ะคุณเห็นราคาขึ้นก็จริงอ่ะแต่มันหาคนซื้อยากเว้ยใครอ่ะจะซื้อรถสิบแปดล้านสิบหกล้านอ่ะผมยกตัวอย่างคุณมียี่สิบล้านคุณจะเลือกอะไรระหว่างแลมโบกับสามสี่คุณไม่มีทางเลือกสามสี่อยู่แล้วเว้ยถ้าคุณไม่อิน ถ้าเป็นรถคันแรกที่ผมจะซื้อรถสปอร์ตยังไงผมก็ไม่เลือกสามสี่ถ้าไม่อินนะ มันมันมันยังไงคนอื่นก็เลือกแลมโบในราคาที่ยี่สิบกว่าล้านนอกจากคุณมีแลมโบไปแล้วคุณมีรถหลายๆคันไปแล้วคุณถึงจะเลือกซื้อสามสี่ มันคือเฉพาะกลุ่มอ่ะอย่างเช่นอ่ะผมโคตรขายตอนเนี้ย สิบแปดล้านผมก็ต้องรอเนื้อคู่อีกหลายปีครับกว่าคนจะมาซื้อผม มันราคาขึ้นก็จริง แต่ว่ามีคนอยากได้ก็หายากอยู่ดีอ่ะสมมติวันหนึ่งเนี่ยผมมีเงินแล้วผมกำมายี่สิบแปดล้าน จังหวะที่ผมจะหาแม่งไม่มี มันก็เป็นแบบนี้ครับแต่จังหวะที่เราไม่หาแม่งเสือกมีขาย อ่ะจังหวะที่เรามีเงินเขาก็ไม่ขาย ขอซื้อยี่สิบล้านก็ไม่ขายอะไรประมาณนี้มันมันเป็นแบบนี้ไปสามสี่อ่ะมันหามันหาคนซื้อยาก หาซื้อยาก จังหวะที่ผมไปซื้อ จี ดี ที อ่ะแม่งก็ไม่มี บี เอ็น อาร์ มาขาย คนแม่งเก็บกันหมดเลย ขายทีกันอ่ะยี่สิบห้าล้านไอ้เหี้ยใครจะไปซื้อ มันหาคนซื้อยากครับ แล้วก็หาหาคนขายยากด้วย ที่เป็นสภาพรถดีๆนะ เราซื้อปุ๊บเราก็ต้องดูสภาพรถแล้วว่าคันเนี้ยแม่งอยู่กับใครอ่ะอย่างเช่นอยู่กับพี่ตูนกูซื้อถ้าอยู่กับพี่ตูนผมซื้อเพราะเรารู้ประวัติไง อ่ะรถอยู่พี่ตูนพี่ตูนดูแลดีจอดห้องแอร์ จอดแบบ ต้นไม้ขึ้นไม่ได้ใช้เลยทำเครื่องมาอย่างดีอันเนี้ยเราซื้อ แต่ถ้าไปอยู่คนอื่นเนี่ยไอ้เหี้ยรถมาจากไหนวะ รถแบบ มันมันจะมีหลายหลายคันนะเว้ยที่ไม่ได้จดสามสองมา แบบแยกชิ้นส่วนมาแบบว่า ให้เราซื้อรถมาเพื่อแบบ ระเบิดเครื่องอะระเบิดอะ มันจะมีประเภทผมเรียกว่าอะไรอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละมันที่ซื้อมาเพื่อระเบิดของ แต่ไม่รู้ว่ามันคือเรียกว่าอะไรอะ มันมีเยอะครับ ยากยาก ที่จะหาสามสี่แบบสภาพเนียบๆที่จะอยู่คุณไปตลอดอะ ใช่ไปยำมาเราก็ไม่รู้ไปทำมาจากใครอีกอะไรประมาณเนี้ย รถทำไมต้องอยู่ห้องแอร์จะละลายหรอไม่คือมันจะมีพลาสติกที่ที่มันจอดไว้แล้วมันจอดร้อนๆมันจะละลายหรือว่ามันจะเหี่ยวมันจะย่น แต่ถ้าจอดในห้องแอร์มันไอพวกนั้นมันจะเป็นสภาพที่เป๊ะๆตลอดมันแบบเราจอดไปนานไงมันจะสภาพดีตลอดเวลาเราไม่ต้องมาเปลี่ยนเปลี่ยนสามสี่เนี่ยแค่ยางพวกยางขอบประตูเงี้ยเปลี่ยนทีก็สองแสนแล้วนะ สองแสนสามแสนแล้วนะ มันแบบมันไม่ได้ของถูกอ่ะมันของแพงอ่ะ มันต้องจอดห้องแอร์ตลอด
ทีเดียวด้วยไอ้เหี้ยไอ้ไทยตอนนี้ว่า
ของเออแต่โอลิได้ข่าวดันไปสองแสนแล้วอะ
ลุงงัดร้านมาแล้ว
ตียากโอลิอ่ะ
วิสิบวิสิบวิสิบวิ
มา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 กินยากินยา
มาไหนมา
มามาไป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 มานำหน้ามานำหน้าเล่นโซนเดียวกันนะเล่นโซนเดียวกันนะชุบเพื่อนด้วยนะเว้ย
เขาบังทำไมวะ เออโคตรบังตาเพื่ออะไร
โอ้ยเหี้ย
เพื่ออะไรอ่ะ
กูล้ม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 
กูเลยกูเลยกูเลย
จะอ้อมทำไมทำไม
ล้มเฉยๆล้มเฉย
ชุบไปวันอยู่ชุบไปวันอยู่กันให้หน่อยกันให้หน่อยชุบไปวันอยู่ชุบไปวันอยู่
กันยูกี้ยูกี้
ชุบไปวันอยู่ชุบไปวันอยู่
กันให้กันให้กันให้
ขอเพื่อนขอเพื่อนช่วยด้วย
ไม่ไหวเพื่อนไม่ไหว
กันนี่อย่าปล่อยเพื่อนนี่
ขอช่วยด้วยเพื่อน
ไปพี่
วิ่งจกตื่น
โอเค
ชุบไทยได้มารู้ชุบไทยได้มารู้อยู่ชุบไทยได้มารู้
ลูกตาย
ชุบลงดิชุบลงดิ
เพื่อนนอนมาเจ็บนอนมา เจ เค กันเพื่อนด้วย
ชุบแบนะชุบกลางนะ
ไป
ชุบจานพิงอยู่นะ
ไปตื่นแล้ว
ผู้หญิงจะตายผู้หญิงฟ้าจะตาย
ชุบจานแล้วนะชุบจานแล้ว
เฮ้ยชุบตรงนี้หน่อย
ลงแล้วชุบลงแล้ว มามันตาย
ผมไปเลย ทิ้งผม
มาเทมาดียังมี ร่วง
ผมว่าผมโดนใครก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ยไปมาทวงแอดมินได้ปะวะว่ามันจะประกาศหาพ่อมันเหรอพ่อมันมองไม่เห็นเหรอวะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
แม่งแหกปากด้วย
โทษพี่ ชุบให้โด
เออจริงนะลุง
ไอ้เฮียมันพ่อมันพ่อมันเป็นเฮียอะไรเฮียประกาศให้พวกกูเล่นไม่ได้เนี่ยไอ้สัตว์
เออคำเดียวก็รู้เรื่องแล้ว
ผมคิดในใจอันนี้ออกมาจากปากลุงเนาะ
แล้วมึงก็จริงไหมล่ะคำเดียวก็ออกอ่านออกแล้วป่ะไอ้เฮียประกาศเป็นสิบเนี่ยไอ้เฮียแบบบังหน้าจอคนอื่นเขาไอ้เฮีย
เออจริงจริงไม่แต่ลาลุงไว้ก่อนเลยว่าลุงได้ไปขาขี่แท็กซี่ว่ะทุกคน ลาไว้ก่อน
ไม่เป็นไรพอเขาบอกว่าพอ
จะเรียกบอกไว้นอกวงอ่ะ
ถ้าสามห้าลุงอยากไปแนวทางไหนครับแบบไม่ครับเดิมเดิม เดิมเดิมๆ ไม่แต่งเดิมเดิมๆ สภาพเดิมเดิมๆ เอาดูสามสามห้าผมเด็กผมซื้อมา ผมไม่เคยแต่งเลยนะผมแต่งแค่แบบคาร์บงคาร์บอน แค่ห้องเครื่องหมื่นสองหมื่นอย่าไปยำมันเยอะเว้ยผมจะบอกให้ ยิ่งยำเยอะราคาแม่งยิ่งตก บางคนคุณเอาไปขายอ่ะเขาไม่ชอบซื้อรถแต่งเว้ย คือเอาง่ายๆว่าตั้งแต่ผมขับสามห้าแม่งมีคนขอซื้อสิบคน ขอซื้อทักมาซื้อเลย เดินขับไปเต็นท์ใช่ไหมตอนนั้นไปซื้อพอร์ตขับไปเต็นท์เจ้าของเต็นท์ถามขายไหมคันเนี้ย มีแต่คนขอซื้ออะสามห้าผมเพราะว่าสภาพเดิมๆมันหายาก มีแต่คนเอาไปแต่งแบบเละๆอย่างเงี้ย